สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 กันยายน 68 นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Sunday นะครับ Sunday ที่ไม่ใช่ Sunday Sunday ที่ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ นะแต่ว่าในกลุ่มกิจกรรมที่ทำงานเกี่ยวกับการต่อต้าน หรือว่าต่อต้านการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะหรือว่าส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนเขาจะจัดกิจกรรมนะครับ เรียกว่า Sun Day ที่ไม่ใช่แปลว่าวันอาทิตย์นะครับ ที่ไม่ใช่แปลว่า Sunday นะครับ แต่ว่า Sun เป็นวรรค Day นะครับ เป็นวันที่เฉลิมฉลองเกี่ยวกับพลังของดวงอาทิตย์นะครับนะฮะนี่เป็นโปสเตอร์ของกลุ่มจัดกิจกรรมนะครับ มีหลายที่ที่เขาจะจัดหลายกลุ่มนะครับ ในสหรัฐอเมริกาที่ผมได้จากเว็บไซต์นะครับ ลองมาดูนะนี่ที่เป็นชื่อของกลุ่มมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ Elon Sustainability นะครับ เป็นองค์กร เป็นหน่วยงานของมหาลัยนะครับ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนนี่นะ พูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงที่ผมเคยสอนวิชาวิทยาเขตสีเขียวนะครับ เพื่อจะส่งเสริมให้นักศึกษามีจิตสำนึกเพื่อพิทักษ์โลก แต่ว่าก็ไปไม่ถึงไหนนะครับ ถ้าอยู่ 3-4 ปี ลองมาดูของโปสเตอร์ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Third Act นะครับ <laughs> กลุ่มกิจกรรมที่3นะเขาก็บอกว่าเนี่ยวันที่ 21 พรุ่งนี้นะครับ จะเฉลิมฉลองเรื่องความสำเร็จของพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมและแบตเตอรี่ด้วย รวมทั้งการเคลื่อนไหวเพื่อจะให้พลังงานฟอสซิลเนี่ยตกไปจากโลกนี้แล้วนะครับ ก็บอกว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันถูกที่สุดแล้ว เป็นแหล่งที่มีพลังมากที่สุดนะครับ มันมากกว่าพลังงานที่มนุษย์ทั้งโลกใช้ทั้งปีถึงหมื่นเท่านะครับ แล้วก็เนี่ยแต่ยังก็ตามเขาก็บอกว่ามีพวกมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมากับกิจการฟอสซิลเนี่ยยังคงต่อต้านอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในร่องในรอยนะครับ ผมมีข้อความนิดหน่อยนะครับนะวันแห่งดวงอาทิตย์นะครับนะเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์ลมแบตเตอรี่เนี่ยเป็นพลังงานที่ถูกที่สุดในโลกนะสร้างช่วยให้เกิดมีงานทำสร้างงานและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนด้วยนะครับ แต่นี่นะครับมีนักการเมืองบางกลุ่ม ซึ่งประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้ยกเว้นนะครับ คอยต่อต้านคอยขัดขวางเคยยืนบังแดดอยู่นะครับเอาละครับ ผมคิดว่าแค่นี้พอก่อนนะครับ วันนี้เป็นหวัดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ